นี่เราลงรถมาแล้วครับมาถึงแล้วอ่ามาถึงแล้วก็ลงหน้างานเลย ไปช้างป่าข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ เมื่อวานเราก็จบดิวบ้านปรือเกียนนะครับ วันนี้ก็มาสายนี้ต่อ ส่วนเจ้าเขียวเหนียวซับวันนี้จอดนะครับ บอมไปแล้ว เดี๋ยวรอเจ้าของที่นะครับ อันนี้บ้านของ ผู้จัดการช่องสามไปก่อนนะครับ มา เลยครับไม่มีคนอยู่แล้วแหละ วันนี้เราเข้าป่านะครับ หาเห็ดก่อน มาถึงนี่เราเติมน้ำมันเติมอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ลงมือเลยนะครับนี่ ทางป่าตรงนี้แหละ เออพอจะมีเห็ดนกไหมเนาะ ดินแห้งงี้โดนน้ำแค่ครั้งเดียวเอง ป่าสุดเลย ละ จึ๊บโอ้จะบอมลงอะไรรุนแรงแท้ อ่าลงมาเบานิ่มๆ เออ อย่างนั้นแหละ ที่ตรงนี้นี่เป็นที่ของมาดามเหมือนกันนะครับ มาถึงเราไม่รอช้านะครับ ก็ จัดเลย เราได้ บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ว ไอ้ต้นเล็กๆไม่ต้องเอาออกหรอก ไอ้ต้นตะแบงเล็กๆไอ้ไม่ต้องขูดหรอก เออเอาเลย แมน ที่เรา ทำการขนย้ายขุดขนย้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นของฝรั่ง อันนี้ก็ เป็นที่ของเมียฝรั่งนะครับ ที่มรดก ของเมียฝรั่งจริงๆเลยไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะครับ ก็แกจะถางแล้วก็ทำ ศาลาข้างหลังตรงนี้แหละ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับแกจะเก็บไว้ก่อน ไปตรงนี้เลย ว่าพอจะมีมิ่มบ้างไหม เนาะ พอจะมีมิ่มบ้างไหม กรกอยู่นะ ไอ้ตรงป่าตรงนี้มันจะเป็นคูสระนะ ตรงนี้ก็เป็นที่นา แต่ว่าไม่ได้ทำนานานแล้วก็ พวกต้นกฐินนรงค์นี่ก็โตเร็ว คอยดูว่าจะมีมิ่มไหมมิ่มเดือนนี้ก็น่าจะไม่มีน้ำแล้วแหละ ถ้ามีก็ ไม่เยอะ เดี๋ยวตอนนี้ไม่รอช้าเลย เอา เอาให้มันเตียนไปเลย เอ้ยปากไดโนเสาร์เนี่ยงับงึบเลย วันนี้นี่ตอนเช้าเนี่ยยังไม่บูเลยเสี่ยบอมเนี่ย เมื่อวานเนี่ยบูเอาเลย โอ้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  ไม่ยอมขุดเลยเนาะเสี่ยบอมเนี่ยจะหักเอาอย่างเดียวเลย เราต้องขุดเอารากอะไรมันออกด้วย บอม บอม เดี๋ยวต้องขุดเอารากอะไรมันออกด้วยเด้อเออ ระวังด้วยตรงนี้นะ เหมือนปากไดโนเสาร์เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ